ไปแล้วแหละแมลงเอ้ย ฮัลโหลทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ตามรับชมสบายดีในช่วงเช้าๆตอนนี้กับ8 โมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยสสีก็ไม่ได้ไปหาอยู่หากินทางเลยทุกคนในมื้อนี้นะคือว่า อาจารย์เขาไปหา มาหาสสีไปหาให้อยู่ให้กินเฮาเขาเจ้าเนาะ หรือว่าไปซอยนักเรียนเขาเฮานักเรียนเขาเป็นลูกมือให้สสีไปได้ปรุงนะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่7 ตุลาเป็นวันครูแห่งชาติทุกคนเลยเนาะเขาเจ้าจัดงานที่โรงเรียนแต่ว่าสสีจะไปเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นแล้วก็ ยันมีจิโร่แล้วก็ประมาณโคชินหมูนี่นะทุกคนเลยประมาณ2เมนูทุกคนเลยไม่ได้เฮ็ดหลายเมนูดอกเพราะว่าเขาเจ้าเชิญทั้งในบ้านหรือว่าเฒ่าแก่ในโฮมหรือสหพันธ์แม่ยิ่งเนาะทุกคนแล้วก็มาโฮมงานนะก็มีนักเรียนไปมอบซอดอกไม้ให้เพิ่นแต่ว่าสาวสีก็มีได้ไปถ่ายจำนวนนั้นทุกคนเลย ก็ คันถ้าสาวสีไปนี่ก็จะได้หาดูกินอยู่พี่และหลังโรงเรียนพี่ละพี่น้องเอ้ยโซนเขาจัดก็อยู่ต่อหน้าโรงเรียนทุกคนเลยเนาะ ก็ เพิ่นมาหาแล้วก็ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวสีก็อาศัยเลี้ยงโง่เลี้ยงควายนำข้าเจ้านี่ทุกคนเลย ยามเลี้ยงงูเลี้ยงควายก็คือว่าละสาวสีเป็นคนที่เอาเฮาไปเลี้ยงอยู่โรงเรียนก็เพิ่นก็ใส่ โตก็อาศัยเพิ่นนั่นละทุกคนเนาะก็ไปซอยๆเพิ่นเพิ่นมาหาแล้วก็ไปซอยๆเพิ่นทุกคนเลยป้าทุกคนเป็นอันเลิกก็ไปติดตามมาส้มสาวสีเนาะทุกคนก่อนสาวสีจะไปก็สาวสีก็ขอขอบคุณผู้ที่ตามนะครับส้มคลิปสาวสีแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่มีคำโฆษณาสาวสีเด้อทุกคนป้าทุกคนเป็นเลิกก็ไปส้มไปเซ่สาวสีแล้วเนาะ ว่ามันมีแต่คนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ มันมีเลยแด้ทุกคนไอ้ปีนี้เนาะไป ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวไปเฮ็ด อยู่ให้กินนำ น้องๆเฮ็ดเขาก่อนทุกคนเลยเพราะว่าอาจารย์เพิ่นหามาเฮ็ดกินซอยเขาเจ้า ชิเลยจิโร่นะมื้อนี้นะมีบ่
มีอยู่ห้องการ
เออนี่ช่วยผัก โคชีหมูบ่
โดย เอาอันนั้นล้างถ้วย
ไปหายาให้ตาบไปหาเชื่อก็มีเห็นว่าอยู่มาเฮ็ดข้าวกำนะ
มันเท่าไหมนะ
คอยเฮ็ดข้าวกำเฮ็ดวงหลามมื้อนี้ยังไปหาอีมีทอยมื้อนี้กะ มันไปหาจนคำปั๊บลอยก็ ไปกำน้อยนึง มาขึ้นมีต่อขึ้นนี่ จะอ่อนผักนี่
เดินใส่ เดี๋ยวมา
ผู้นึงเช้าโตบ่อยนะ ผู้นึงต่อเช้าโตสิคันเอามาเม็ดคู่คนสิซ้ำสิกิน
โอ้ได้หลายกันนี่คือจะเข้าคู่หลายกันนี่
หลายแล้วปีที่เก้าสองโมห่างนั่นโมห่างค่อยมาแต่เฮินนะ
แม้นห้องอื่นกับท่านได้โฮมโฮมเดียวมาละ
อาจารย์เขาปันเดียวมากินผมบอก
ปกติเธอโคแล้วผู้จังปันเนาะในบ้านใน
แต่เก้า นี่สิมีช่ำมาก่อนฉันดอนนี่สิ
คือหรือมึง ห้าโต๊ะ
งอนห้าตัวรถ ผู้เช่าห้าก็มี
ข้าวซองอะไฟ
ก่อนได้11แล้วก่อน
เศร้าเอโต เปิดน้ำไม่อีนี่สิ
อันนี้คือยันก้าอันนี้เลย ผู้ได้หลายผู้ได้น้อยเนาะ
บางคนก็ 40นาทีว่าล้างผักก็ล้างผักอะไรแล้วมั้ง
ที่เลิศด้วย เกลือเกเข้ามาแล้ว
มีแต่แป้งโน่
แช่น้ำเกลือล้างมันร้อนแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อน
มีแต่แป้งโน่กับ ขนม
จะรู้ว่าได้แค่ซ้ำหนึ่งไว้นะ ทอดสักครู่ก่อนทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะล้างสะอาดสะอาดแล้วก็แช่น้ำเกลือเป็นก่อน เป็นน้ำเสือ
ใส่ทบโบไปอันนั้นนะ
โอ้ได้นั่งขี้ดินแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
เพื่อมาน้ำเฮาสุ เพื่อพลามา จำเดียว เพื่อมาเฮา
ว่าค่อยไม่ได้ฝนตัวนะ คกเขาไม่ได้เอามาเนาะขีดคกเนาะ
โยมาเบิ้ง
ชีนหมูกันน้อยกันนี่ก่อนนี้นะ
ลูกงาก็คือลุงเป็น
หงเนี่ย
ลุงเป็นได้สาวคำตา
นี่ได้แล้วมีขีดอ๋อนี่เส
ลุงแต่ได้ลุงผู้หญิงไหม ก็พาตัวนี้ลง เป็นตะวันนะ
ฟังเพลงกี่รถตี
ข้าวครกเลยครับ
เอาโคกมา
นู่นสิ
อยู่ห้องการทั้งเติ้น ห้องโคอยู่หันดีกว่า
เฮ้ยพักตัวนั้นท่านได้ล้างเฮ้ยเอ้ย ในครัวเมื่อกลับมา แล้วค่ะ
แม่นเขาไม่ได้กินเลยนะ
ก็หรือมี
มันเอาเห็นห้าบงเฮ็ดกินคูปีก็ได้ใช่
เฮ็ดเซยได้เห็นเขาเอาจิโร่ลงได้
บ่ยันมอบเฮินจานละปันเดียวมากินแต่เฮินนะ
แพ็คเสื้อกล้องรถแพ็ค แค่ตอนนี้สำเลย
จำเฮาเฮ็ดโคดาดโคดิดเลย ว่าจะพัดจะพักเอาเลย
มาโอ้ปิ้งปิ้ง พอได้ละอมน้ำห้องเฮาปีนี้นะ
เอ๊ะได้อมน้ำหรือ
มีแล้วแหละ
เป็นกิจกรรมเนาะ
มาโอ้ไม่มาด้วย
เม็ดก็จะได้พายุ่งกันมีดคือว่ามีด ช่วยค่ะ
มีดจานเพชรมีเอามาบ่หานี้นะ
ไม่ได้เอามาจันวะ
จานลืมจานว่า
ทางก้อนไปทางค่อยตะเฮิน เห็นติมีดค่อยเอ้าตัวล้างแล้วก็เว้นอยู่ในกระตาอันละ แล้วเห็นละ เอามีดค่อยก็เอามือเลยตัว เห็นแล้วค่อยก็เอามือเลย เขาหม้อกระทะกับโบงคุณผู้ชม ปีแต่เก้าได้
มีผู้ชายมาซื้อ
ผู้ชายกับบางสามบางสี่ปีแล้วนี่มีหญิงก็สามสี่คือเดียว
ผู้ชายโมซี
มีติ
มีหลายไหมคน
นี่
ผู้ชายมีฮอด10ซ้ำ
ห้าคนหกคน
นี่ เป็นว่าแม่โซดา ชื่อเม็ดได้กันให้ปัญหา อ๋อจะคู่พี่
โหดมานี่แล้วจนยังเงี้ยก็เจอกันขาดตัวเลย
หาสู้ชีวิตให้
พาชูชีวิตเลยเนาะ พาจานใจเอามาตะบ้านก็ไปจ้างกันดี โย ยังเงี้ยก็แจ้งแค่กาไม่ได้ห้าพานี่มวยขีดเลย
เอาเลย หามีข้าวบ่
พาเมียว โอ้โหพาชูชีวิตแห้งเลยพานี่
โอเคจ้อยกันเนาะ
คือ เพลงแต่งเหมือนกัน มีน้ำ
ไปมาปรุงโค้ไหมบัดนี้
ตามหกเทมมีโบจิเกอร์ค่ะเชื่อโบจิเกอร์เชื่อโบจิเกอร์
ผู้มีเด็ดอันปีก็มีอาจารย์
คือมันนั้นเจอเยอะ
เอวอาจิก เอวอาจิก
เข้าไว้ต้องการนะ โอ้ดูฮักก่อนนะ
ยันเขาโฮมเป็นแล้วก็เขาปันเดียวมากินแล้วก็เขาก็โฮมเป็นชนนึงชนเลอโคนักเห็นกินนั่นแล้ว
กินอาหารเท้งบ่ตาแดด
ทำทิ้ง
แต่เสื้อตู้ไว้
แบบนี้นี่นะ มีนุกเลยนะ ล้างเสิร์ฟเลยได้
ล้างสะอาดสะอาดแช่น้ำเกลือข้างในแล้วก็นึ่งใส่ตู้เว้น
น้องเกือบ
ให้ไม่นึ่งก็ เอาใส่ช่องฟิตแล้วเลยคือโหน้อยเท่าบ่เจออีเนาะ
มันมีตัวนั้นนะ
ครับมาจะ
แล้ว มันเป็นโคน้อย
มีเวลา
เจอในท่านบ่คืน
อืม
มันไปถ่ายคลิปนะบอ
อืม
บอกคลิปนึงแล้ว คนมาเบิ่งกับจักกันแสน
<laughs> เราฮอดไปดิ
บางคน2-3 หมื่นบ่ได้
มันได้เป็นเช่นนั้นสิโอ้เขาย่าและขายเครื่องหิน
มันได้เนี่ยเงินครับ
มันอยู่นะ เอาไปกินกับเขา แซ่บบ่ฮัน
เขาหุ้มมัน โง่มันราคามันได้หลายนะมัน
โอ้ก็เลย
กิโลปลายพูดสองแสน
แกะเป็นแกะเป็น
เอาโง่มันก็เยอะนะเป็น12
จงเชื่อโคราช
13โห
แกะเป็นเสื้อโคราช
โอ้ป่าได้
เยี่ยมเฮา
ขี้หมูเลยปีนี้สมอยแล้ว
เยอะเลยเราคิดกันนะจ๊ะ
ไม่ได้รถบ่ปีนี้นะ
อ๋อ
นี่
ได้ละหมูป่าเลย
ขี้หมูนะ
ใช่บ่
เดี๋ยวที่ได้แล้วก็ลืม
ท่านได้ปรุง ให้น้ำจะเลดก่อนจักหน่อยมักโคน กิโลก่อน
เป็นบ่ส่วน
กิโลก็เฮ็ดสองหม้อทุกคนเลย
อยากแล้วลงตรงมาเปลี่ยนหรอก ตึงงอกไม่เป็นแต่เราเขาไม่เป็นนะ
อันนี้ได้สองหม้อได้อันนี้นะ
โย่แต่เราแกะหูเป็น
เขาประเทศนั้นเลยเขาก็เต็ง จมมาเจ็ดจมมาเจ็ดคือเก้าแล้ว
อีโบแล้วอีโบ
โมโหแบบปีหน้าเลย จมมสาม มหกปีนี้ติดจมมเจ็ด มีตั้งที่มหกเป็น
น้ำมันแห้ง
อยากจะรีบ
เป็นกลาง ฮอดมห้าแล้วใช่ไหม มหนึ่งปีนี้ยังติดจมมเจ็ดอยู่
เรียบร้อยไปเลย ต่อนี่คนละต่อ
ว่ามันเว้าง่ายๆกับเขาตั้งขาจะโป้ไปเห็นขาโมหก
นี่
แล้วที่วันนี้นะ
เสื้ออันละครึ่งเอาบ่
แต่ความจริงเขาจะเป็นกายเขาปี
ข้างนอก <laughs> เสื้ออันละครึ่งทงบ่
จานไปซื้อมาคิดแล้วก็จานซื้อไม่ก็ได้
มหนึ่งมีเลย
ขอเงินน้ำจานสักหน่อย จานไปซื้อที่จานมาคิด จะซอยเดียวก็ได้ไปมวยป้าเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยพอเซ็นมากัน
โอ้โห เหมือนกัน บางทีก็ไปเห็นแล้วเรา
ไม่ได้ดอกเอาพาซอยหนัง
นี่มาที่ ปีหน้าอีกแล้ว
โค้ดมันได้ไปส่งซอยหนัง
มาซอยนางไว้ไปซอย
เอาทางโอ้โหมา
<laughs>
เย้ากับเป้ กับเขาตั้งมาเจ็บ
มันเป็นแบบนี้
แต่เขาตาสร้างพกปีละมาอย่างเงี้ยแสดงว่า มันนั้นมูมี่ เลยไปมสองมสาม
นี่แล้วแล้วบ่
ยังนางตอนสุดท้าย
<laughs> อันมีดมีเฮาอีบ่
มีเฮาไม่กันเลย
<laughs>
ตอนแรกก็
พอแล้ว
<laughs> ยำนี่จนขัดข้างเลย
<laughs> อย่างเงี้ยก็เจยๆแล้วเนาะ
อยู่
<laughs> ต้อยต้นใหญ่เด้
โตก็มาเพิ่ม
คิดบ่
ไม่ได้ซื้อใหม่
อ่านบ่อ่านตำเจ้าจ้ำธรรมดาบ่ มีเครื่องด้วยเนาะ อันนี้คือตำน้ำ จิ้มซีฟู้ดทุกคนเลยจิ้มกิโล
มันมองนะคนมันขึ้นมาแห้งมันนะ คนแดงห้อง น้ำห้อง
อ่ะละ ซอย ซอยเล็บๆเด้อ
เขาโม่เหรอ
ผู้มีให้กินเขาเมื่อแล้วพอแล้วนะ เอาจริงพุ่นและล้างถ้วยล้างโมงแล้ว
ไปแล้ว
คนละแผนก คนละแผนกเลย
ซอยให้แม่ตัวนึงเลย
ทางเขาโอ้ยทางเขาเอ้
เฮ้ยเสีย เดี๋ยวเฮ้ยนะมาเฮ้ย
โอ้ยแซ่บแซ่บแล้วทุกคนเลยเพราะว่าเมื่อนี้ข้าเจ้าไม่ได้เล่นกิจกรรมแล้วก็ข้าเจ้าคือ มอบซอดอกไม้แล้วก็ เมื่อเพิ่มมามั่นเมื่อนี้ไม่เล่นกิจกรรมเลย ส่วนผู้เฮ็ดกินกับพุ่นละล้างถ้วยล้างหม้อแล้ว <laughs> เมื่อ คนละแผนก <laughs> สี่ห้าคนคนละแผนก
ก็ไม่ได้ซอยอะไรตื่น
กินวะ มาซอย เห็นเขามาจากทื่อแล้วก็ ถ้าเขาดังไฟพุ่นแล้วว่ะ แจ้งแต่เช้าได้โยนกัน
มึงในตอนมาตอบให้
เอามาทั้งพี่ตำแรกแล้วก็มาทั้งพี่แล้วก็บีบน้ำนาวซื้อ โน่นมันนั่นละติจาน ปงละติจานถ้าได้เชื่อน้ำมันมีเชือกญาติเนาะ
ก็ชื่อนะ ถ้าน้ำแห้งชื่อก็
ถามแห้งเชื่อได้เชื่อบ่ เชื่อหลับค้างอี เชื่อน้ำบ่ ฮะ ได้เพอ น้ำมันก็หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
โคราชก็มีเนาะ
นอนตรงนี้จะมานี่เถอะ
ผัดหม้อนึ่งยากบ่ เนาะ ที่เราก็ยังหม้อนึ่งอันนี้ก็ยังหม้อนึ่งผัดให้เขากินก้อนเด้ แต่ใจผัดกับผัดไหม้ก็ได้ผัดอันเลอนะ แก้วจะเป็นอันเลอเนาะ
แซ่บแล้ววะ
ลุยลาดไปเลย
อย่ามาพอดีจำไปเปป้าป้าเขามา
เยอะ
เดี๋ยวเขายังมีอยู่แป้งพูดผลไปหาเฮ็ด
บ่คันแต่งแต่เช้าก็แล้วอยู่ดอกอันนี้นะกูก็จะช่วยไว้อยู่ได้ กินหมูเบื่อลายจากที่คนช่วยนะก็เดียวช่วยอยู่ได้
พละหน้าที่ตัวนึงแล้วก็เฮ็ดโลนอนแล้วก็พูดแต่งเจ้าบ่หรอน้องเฮ็ดมากกับแต่งมาไว้
โยกเขาก็มอยเบิ่งแล้วเห็นเพิ่น มาดังไฟเธอเขาก็บีอ้อมาแล้วก็ขายก็มาเจย
ค่อยเว้านะนี่แต่งน้องเฮ็ดบ่พูดเลยไปจะพูดครอบครัวแล้วมาจังได้คนรู้จังได้ จะมีกิจกรรมได้คอยบอกอยู่ โอ้ยบ่มาหมดเลยบ่ละ
เห็นจิ้มส้มนะ
ก็ไม่ได้หลายนะพ่อนผัดหรือเนาะ มันตู้บ้านนั้นตู้เปิดมันมีก็ได้หลายเลย แซ่บอันนี้ผักอันนี้ได้แซ่บกว่าผักกะหล่ำนะ อ่า บ่ แซ่บอะไร
แพ้ผักล่ำ
โลกกินก็แซ่บผักอันนี้ สายได้มันอันนี้มันดูนั่นแต่
จากถ้วยนี่ตอนนี้ ผู้เฒ่าเหรอ
เอาสองสามถ้วยเอา
อะไร
เอาเสิร์ฟเลยนะตั้งให้เบิ่ง เอาสามถ้วยก็พอ นี่ป่งอยู่ก่อนติ
ยังมีห้อง ร้านทานเขามีแต่ตักอันนี้นะ
จึงแซ่บบ่ เออพ่อ อาตักอ้อตะลิงบัดนี้
โป้งไป เจาะเลย น้ำโน่คือเดียวนั่นนะก็
อ่า
หม้อที่สองอันนี้
แต่ห้าวก็แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปพาเดียวกินนะฮะแล้วก็เฮอนังเห็นถ้วยนึง
ไปได้เอาเฮาได้
เอาเลย
ชุ่มนี้ได้ซะ
พาเราก่อน
พูดจุดก็แล้วจะพา
โคชูจัง ถ้วยตากิโลเด้ไปเอาแล้ว
เฮาไปตักเอาสิโล
ถ้วยไปเฮาก็เอาตักกิโลกินนะ เออหมูมันมากินนะพี่เอาแม่เข้านั่น
ที่รอเดี๋ยวอยู่เนอะยาพาเดี๋ยวเขาเอา
แม่เข้าอยู่ห้องการนี่
แล้วผมจ้างแล้วเขาเอาอีแล้วเขาเอาที่รออยู่เนอะ
เอาเข้าไปห้อยจานในถ้วยนึง
ไปเขามาเอาถึงจะ
แล้วเอาจะได้นั่นเด้อ
เลิก
กินข้าวแล้วเอาข้าว
กินข้าวข้าว
นี่จ้ะที่รอ
เปิงเป่งมึงเดิน
สิเด้อโอยเอามาเอามาเอามา เอาไป
อะไรไทยสุดยอดกินเธอ เยอะ น้อยเท่ากับโต
มา FC กินข้าวกับนักเรียนวันนี้คือผัดหมูกับ
มาเด้อทุกคนเด้อ มาเด้อมาเด้อ
โคจิโร่น้ำแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมีสองเมนูสามทางน้ำจิ้มซีฟู้ดมื้อนี้ <laughs> กินข้าวพี่ น้ำจ้ำพวกทะเลแซ่บเลย ปลาหมึก
ทะเล
รีบบอก นี่กิ๊กกันเฮ้ย นี่มันเอาบมน้ำไปเลยพูดสิป้อง
เนี่ยแต่ยาเฮ็ดแล้วเนาะ มันกับแยกมาสักโยก
งานมา
ไม่ได้ทุกคน
มือนี่นะพักตอนนึงน้อยให้มันเข้าปอนให้ห้องมอหนึ่งจะเล่นไปจับมือให้สิ หองกิ๊กนี่
ห้อง
พ่อมาเอาพ่อให้ใส่มือมันนั่ง
แม่นโหดังนะ
ดีจ้ะ
บอเขา
เงยเงย หาเรื่องเป็นก้อน
มันเหยาะกอดเมื่อนี้ให้กระเพาะ
เราเพียวแล้วจะไม่มีนักเนาะเรา
กินข้าวจะ กินข้าวแต่พี่เมื
กะ เฮาว่าเออ
ไล่กับลงสองเธอแล้ว
เอ๊ะ
เอ้แบบเขาลอยเขาบอกออกพรรษาลอยก็ได้
คือเฮง เอาไว้บกบุ๋มแรง
เราจะพูดจะลอยแล้ว
เดี๋ยวออกพรรษาเดี๋ยว
แมนพูดจะลอยก็ลอยเยอะแล้วก็เยอะ
เขามักลอยเดี๋ยวมักลำบาก
ว่านนี่ออกอยู่บ้านน้องขาม
เขาลงวัดแล้วก็ลงมาลอย
นี่ออกอยู่บ้านเพื่อบ้านมัน
ลอยอยู่เจ้าเจ้า
นี่เด้
ลอยอยู่เต็มเลย
เอา
วัดก็เนาะ วัดก็เนาะจะลงไปลอยเนาะ
โยมันมาแต่อะไรแต่
โอเค
ก็เริ่มมีว่าไปแล้วแหละ
ว่า
เอ้
แมลงเอ้
ย
ย
ก็เดี๋ยวได้ดอกก็พวกมีนักหนาไปเลย
มีคือเฮ้ยมีคือวันนี้เนาะ
คืออะไรกันเออ
มีว่าแล้วอย่าเราแมลงมีว่าแล้ว
เออ
จบงานกัน
เขายังอยู่นะคุ
งานกันครับ
ไม่เอาปะ
เอาไป อิ่มแต่กินน้อยใช่ไหม
มี
การเล่นกระทงไม่ได้มากินเด้เกินเอาเกินเอาอันนี้มันเกินก็ยุ่งโซน
ลงยังเลยก็
โอ้ยนะอยู่กระทงชั่วโมงนึงก่อนแล้ว
อันนี้ประมาณนี้
มังงับมังงับเนาะ มุนมุนแม่งเลยมีเรื่อง ท่าโยนจริง
บ้าแต่มีค่าเลยแต่สามอันปุ๊บ
เราได้มีเป็นเนาะ แล้ว
แบบนี้นะกระทงไม่ได้
เอ็นได้กินไปเลย แต่กินน้ำท่าให้แกคำซับแล้วมัน
มีตัวแม่เนาะจิโร่
พอจะกินตัวนี้
เอาเลยเด้
มาคนตัวแม่ได้เป็นร้านคุณมีตัวแม่ตัวแม่
เดี๋ยวเข้าคุยเดียวกันเนาะ
ยันเลิกมองเห็นมีตัวผู้อ่ะ
ไม่เลอะเลยค่ะ
แม่มาเช้าเรื่อง
ไม่ได้เลือดด้วยเลยก่อน อันหนึ่งเอานะครับมาเอาตัวผู้มากินตัวแม่มู่อ่ะ
ยันเลิกบุ ยันตัวผู้ไปโรงเรียนตัวแม่กิน
อันนี้เป็นก้อนเงินล้านเลย
จิโร่ก็ยังหม้อนึงทุกคนในมีทันได้ชุกส่วนชิ้นหมูก็ยัง อีกหม้อนึงแต่ว่า ไปบอกอาจารย์เพิ่นว่ามีโคกะย่าวะเพราะคนก็มีหลายเบลอ ก็เลยโคจิโร่ได้เว้นยันมัน เน่ายันมันเสียทุกคนเลย โคแวงเดียวเมื่อกินอันนี้ทุกคน โอเคทุกคนสสีกามาเอาเทิร์นสั้นไปที่ร้อยเลยทุกคนเลยซอยเบะซอยงานโฮงเฮ็ดมื้อนี้ทุกคนเลยมีได้ไปหาอยู่หากินทางเลือทุกคนได้ถือว่าไปกะคือว่าสสีนะเป็นแม่โคเฮ้อเพิ่นไปหาเฮ็ดโคเฮ็ดกินซอยนักเรียนเขาเจ้าเพราะว่ามันมีตรีกน้อยล่ะย่านเขาเฮ็ดมีเป็นล่ะเฮ้อสสีไปแนะนำแบบนั้นนะเฮ้อไปซอยเขาเฮ็ดแล้วก็ เฮ้อเขาเป็นลูกมือเฮ้อสสีไปได้ปรุงว่างั้นเถอะทุกคนอาจารย์เป็นมาหาทุกคนพื้มื้อนี้น่ะเป็นวันที่7 ตุลาเป็นวันครูแห่งชาติหรือว่าเป็นนั่น เป็นวันครูอาจารย์เขานะทุกคนมื้อนี้ก็คือว่าไปหาเฮ็ดครบเฮ็ดกินให้เขาเจ้าแล้วก็เฮ็ดไปเสิร์ฟเขาเจ้าสสีนะไม่ไปเสิร์ฟดอกแต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายเอาแบบเขาเล่นกิจกรรมหรือเขาไปมอบ ดอกไม้ให้ครูก็ไม่ได้ไปถ่ายทุกคนในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พีละอยู่หลังโรงเรียนทุกคนเนี่ยชวนเขาจัดงานก็อยู่หน้าโรงเรียนก็ไม่ได้ไปถ่ายทุกคนในการคันถ้าจะไปถ่ายก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ย่านเฮ็ดกินมีทุกข์มีท่านได้ทุกคนเลยก็เลย เพราะว่าเพิ่นหายหาเฮ้อไปหาให้ด้วยกินเนาะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ไปถ่ายทั้งนั่งเฮียนแล้วก็เลยถ่ายให้ด้วยกินโดยเฉพาะทุกคนเลยไม่ได้ไปถ่ายแบบ เขามาซอลงไม้เฮ้อคู่พี่เลยไม่ได้ไปถ่ายทุกคนเลยเพราะว่าการอยู่หลังเฮียนกับพ่อการทุกคนเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สสีขอฝากสำนีก่อนคลิปหน้าวิดีโอหน้าพ่อกับสสีไม่ขอบคุณผู้ติดตามและรับชมคลิปสสีตอนจนจบนะทุกคน แล้วพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย